สาวตะลึงเห็นรูปสัตว์ประหลาดติดที่เปลือกกล้วยค่ะ วันที่ 18 ตุลาคม 2514 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้านพบกล้วยน้ำว้า ที่เปลือกเป็นรูปสัตว์มีลักษณะแปลกประหลาด ซึ่งเจ้าของพบในขณะตัดกล้วยที่ปลูกไว้เพื่อเอามากิน และพบเข้าโดยบังเอิญ ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ได้เดินทางไปบ้านหลังดังกล่าว พบว่าบ้านดังกล่าวเป็นบ้านของนางสาวภัทรนันท์ฤทธิ อายุ 40 ปี บ้านเลขที่ 47 หมู่ 3 ตำบลวังพง อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเจ้าของบ้านได้นำกล้วยน้ำว้าจำนวน 3 หวี มาวางที่โต๊ะให้ผู้สื่อข่าวได้ดู พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นและได้พบเห็น นางสาวภัทรนันท์เล่าว่า ในช่วงเที่ยงตนเองกำลังจะกินข้าวเกิดความหิว ก็เลยเอากล้วยที่ตัดวางไว้ออกมากิน พอกินกล้วยไปครึ่งลูกได้เหลือบไปดูที่เปลือกกล้วยก็ต้องตกใจ เหมือนกับเป็นหน้าคนจ้องมองมาที่เรา ก็เกิดตกตะลึงตกใจมาก เพราะเกิดมาไม่เคยเจอและไม่เคยเห็นแบบนี้ มองดูแล้วเหมือนแมวก็ใช่ เหมือนเสือก็ใช่ หรือเหมือนลิงก็ใช่ จึงได้นำกล้วยทั้ง3หวีที่มาจากเครือเดียวกัน มาวางและดูทีละลูกพบว่าหวีที่กินไป1ลูก ก็พบว่ามีลักษณะคล้ายกันอยู่1ลูก และอีก2หวีก็พบคล้ายหน้าสัตว์หวีละ2ตัวเช่นกันนางสาวภัทรนันท์เล่าต่ออีกว่า หลังจากพบหน้าสัตว์บนเปลือกกล้วยทำให้ตกใจกินต่อไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องแปลกจึงได้โทรบอกพี่สาวและได้โทรไปบอกแฟน ซึ่งแฟนบอกว่าเคยได้ยินข่าวลักษณะแบบนี้มาบ้าง ซึ่งในอดีตถ้ากล้วยแบบนี้จะขายได้ราคา อย่างไรก็ดีขณะนี้ได้เก็บกล้วยทั้ง3หวีไว้เป็นอย่างดี ไม่ได้นำมากิน เพื่อที่อยากจะให้ผู้ที่มีความรู้หรือมีประสบการณ์ด้านนี้ มาช่วยดูว่าคืออะไรทำไมกล้วยจึงเป็นเช่นนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า หลังจากข่าวกล้วยน้ำว้ามีลักษณะสัตว์ที่แปลกประหลาดจำนวน3หวีได้แพร่กระจายออกไปทำให้ชาวบ้านใกล้เคียงหรือตำบลใกล้เคียง รวมถึงบรรดาผู้ที่เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ ต่างเดินทางไปขอชมกันไม่ขาดสาย บางรายขอซื้อเพื่อที่จะไปบูชา แต่เจ้าของไม่ขาย เพราะต้องการให้ผู้ที่รู้ในเรื่องนี้ได้ดูก่อนและจะรับคำแนะนำต่อไป ด้านนายจาริธิบิดาของนางสาวภัทรนันท์บอกว่ากล้วยที่เจอหน้าคล้ายสัตว์เป็นกล้วยงานแต่ง ตนนำมาปลูกไว้เมื่อครั้งแต่งงานลูกสาว และแตกหน่อออกมาเรื่อยๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งก็เคยเจอเรื่องแปลก มาเจอปีกล้วยออกมาจากกลางต้น ตอนนั้นก็ไม่ได้นึกอะไรลืมไปแล้ว พอเห็นข่าวในทีวีก็นึกขึ้นได้ จึงได้บอกลูกสาวว่าพ่อเคยเจอปีกล้วยที่ออกมาจากกลางต้น เป็นกล้วยที่แตกมาจากต้นแต่งงาน ทำให้ลูกสาวเสียดาย ส่วนที่ลูกสาวเจอเรื่องแปลกก็หวังว่าจะได้โชคลาภต่อไป
กินไปเหลือเท่านี้แล้วเรา หันมาแล้วเราก็ตกใจ เราตกใจเหมือนมีหน้าคนอะหนูไม่ใช่หน้าคนเหมือนแบบหน้าลิงอะค่ะแบบจ้องเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้หยุดกินค่ะพอหยุดกินเราก็เลย มาหา ว่ามันมีที่อื่นอีกไหมเราก็เจอในหวีเดียวกันเนี่ยค่ะ
อืม
มีอยู่อีก
อืม
หนึ่งตัว
ทั้งหมดกี่ตัวที่เราเจอ
ทั้งหมด6ตัว จากหวีนี้2ตัว มันแปลกมากเป็นเลขคู่หวีนี้2ตัวหวีนี้2ตัวแล้วก็หวีนี้2ตัวแล้วหน้าเหมือนกันเลย
หน้าที่ครั้งแรกที่เราสะดุดคือเป็นหน้าเหมือน
มันหน้าเหมือนลิงจ้องเราเราตกใจเราก็ไม่กินต่อไม่ได้เลยค่ะแต่คือที่สำคัญคือ
อืม
มันจ้องหน้าหนูไงหนูก็แบบ
คือที่เราตกใจที่สุดคือ
คือหน้า
เขามองหน้าเรา
ใช่เขามองหน้าเราก็หันมาแล้วมองหน้าเรา
อืม
เราก็พอเรารวบรวมสติได้เราก็เลย ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้พี่สาว
แล้วอย่างนี้หลังจากนี้เราจะยังไงต่อ จะกินต่อไหมกล้วย
ไม่
ไม่กินแล้วใช่ไหม
ไม่กินละไม่กินละ
เออ
ค่ะแต่ก็ อยากรู้เหมือนกัน
ว่ามันคืออะไร
ว่ามันคืออะไรถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะคะว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันตกใจจริงๆมันเหมือนมากค่ะ